สวัสดีครับวันนี้ดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนานะหรือหลวงพ่อลำเจียบวัดบังปิ้งสมุทรปราการเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ mm hmm. เหรียญรุ่นแรกเป็นทองแดงลมนะครับลมดำผิวพระไม่ได้ใช้แบบพงตัวอย่างก็ mm hmm. จะขึ้นลุ้งๆเง,งาเลยนะครับลุ้งเงาเลยทุกเหรียญจะมีจานต้องจําจานจําลายมืออ่าจจานพระมีมีปอมในท้องตลาดนะ จะเป็นพระหลักพันก็จริงอยู่นะครับต้องจำลายมือจานจานจะพิวอ่ะจานจะพิวเหรียญท่านเด่นถ้าเรื่องพงกระพันนะพงกระพันเหรียญพ่อสร้างพสมหนเพราะ,ะนั้นใบตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะการตัดครึ่งใบใบตัดจะกินเนื้อเหรียญตั้งครึ่งแล้วก็มีรอยขัดมีรอยฉีกครึ่งใบเห็นไหมครับนี่เลือกดูเหรียญที่มีปิ้นรูรูเล็กๆนะครับ แล้วก็ไม่มีการเก็บตะไบขอบแบบนี้เราก็จะได้เหรียญแท้ดูจานคะรับดูจานตัวนี้ตัวณะนะนะจานแบบคนเขียนเป็นเลยเขียนด้วยความรวดเร็วเลยครับคล<ม>่องอนะคลนะ่องเหมือนมอมา้าใช่ไหมครับคือตัวณนะนะตัวณนะนี่คือตัวอะนะครับตัวอะลมแห้งๆดูลมแห้งๆตัวหนังสือเด้งๆนะครับ ขอบจะไม่มีขอบปิ้นแต่จะไม่มีงานเก็บตะไบบล็อกหลังใช่หไหมครับเหรียญแท้จะเป็นอย่างเงี้ยเหรียญเก็บตะไบบล็อกหลังนะี่บางทีจะอันตรายนิดโอเคครับสําหรับเหรียญรุ่นแรกนะหลวงพ่อนาเหรียญท่านท่านเหนียวนะองค์พันโอเคครับพระหลักพันกลางนะโอเคครับ